หน่วยอาหารดีมีประโยชน์ เรื่องมารยาทในการรับประทานอาหาร วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปดูมารยาทในการรับประทานอาหารว่ามีอะไรบ้างค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องล้างมือก่อนรับประทานอาหารทุกครั้งค่ะ เพราะว่ามือของเรามีเชื้อโรคค่ะ นั่งโต๊ะรับประทานอาหารให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็รับประทานอาหารของตัวเองให้หมดนะคะ พยายามอย่าให้เหลือ เก็บช้อน เก็บจานนะคะ แล้วก็นำไปล้างนั่นเองค่ะ เมื่อทานเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องแปรงฟันทำความสะอาดช่องปากของเรา การใช้ช้อนส้อมและตะเกียบนะคะ อาหารที่เป็นประเภทเส้นนะคะ เช่นบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวเราจะใช้ตะเกียบค่ะ อาหารที่เป็นประเภทข้าวนะคะ เช่นข้าวไข่เจียว ข้าวขาหมูเราจะใช้ช้อนส้อมนั่นเองค่ะ งานที่มอบหมายให้กับเด็กๆคนเก่งของคุณครูนะคะ เตรียมหนังสือและเปิดแบบฝึกทักษะขึ้นมาได้เลยค่ะ แล้วเมื่อเด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่งรูปเข้ากลุ่มไลน์น้องอนุบาล ให้ครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ
เด็กๆหยิบหนังสือกันมาแล้วนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือให้เจอหน้าเดียวกับคุณครูค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องมารยาทในการรับประทานอาหาร นะคะ เราจะทำอะไรกันบ้างนะคะ เรามาอ่านคำสั่งกันค่ะเด็กๆ เขียนตัวเลขตามรอยประ และลากเส้นตามลำดับเหตุการณ์ อ้าวเราจะมาเขียนตัวเลขตามรอยเส้นปะกันก่อนนะคะเรามาดูตัวเลขแรกนะคะ เลขแรกเด็กกำลังนะคะ เด็กกำลังล้างมืออยู่นั่นเองค่ะ เรามาเขียนเลขหนึ่งกันก่อนนะคะเด็กๆ เราล้างมือ อ้าวล้างมือเสร็จแล้วเราจะไปรับประทานอาหารใช่ไหม อ้าวเลขสองอยู่ตรงภาพรับประทานอาหารค่ะเด็กๆ แบบนี้ ทำได้ไหมคะ และพอเราทานข้าวกันเสร็จแล้วเราต้องเอาถ้วยชามไปทำอะไรคะ อ่าเอาถ้วยชามไปล้างนะคะ เลขสามจะอยู่ตรงนี้ค่ะเด็กๆ เขียนกันได้ไหมเอ่ย อ้าวเขียนกันได้นะคะ ทีนี้เราจะมาลากเส้นตามลำดับเหตุการณ์นะคะ เราจะลากเส้นนะคะ จากภาพเด็กที่ทาที่ล้างมือนะคะ จากภาพเด็กที่ล้างมือนะคะ ลากลงมา เราล้างมือเสร็จแล้วเราก็ต้องไป ทานข้าวใช่ไหมคะเด็กๆ เมื่อเราทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำถ้วยจานนะคะนำถ้วยจานไปทำอะไรคะเด็กๆ อ่า ไปล้าง เด็กๆลากเส้นแค่นี้เอง ทำได้ไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆทำได้นะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูได้ชมบ้าง วันนี้ต้องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ